วันนี้เพื่อนผมมา ชาคิด TikTok นี่ครับ ณัฐวุฒิ TikTok
กูนึกว่าจะถ่ายรูปให้กูไอ้เหี้ย
ผม สุรชา TikTok มาดูคนนี้ครับ นี่เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ คนนี้ สลาพา คนนี้
ไอ้บ๊อบ เอาไปกัน
วันนี้ผมมินตัน TikTok
ไอจูนท่านี้
จะพามาดูเคสโทรศัพท์สีชมพูถอดออกไอสัตว์ ถอดออก
อะไร
ถอดออก
เอาไหมอ่ะ
รีวิวเคส รีวิว ครับสำหรับเคสในวันนี้นะครับก็โอ้ยเหี้ยเครื่องใหญ่กว่ากู แล้วกล้องไอ้เหี้ยนี่ไม่ตรงด้วยโอ้ยไอ้เหี้ยยัดแม่เอ้ย
ว่านทูบสิ
เคสสีชมพู
กูขอให้พวกมึงถ่ายรูปกูตั้งนานแล้วเนี่ย
อาจจะมีค่าสำหรับคุณ แต่คุณนั้นมองข้ามเคสสีชมพูของเรา
เป็นนนท์ก็ทอเป็น
เป็นนนท์ก็พอเป็นนะครับ
ร้อ ย
Just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath. Come on.
โว้ไอ้เหี้ย
ครับสวัสดีครับ
แม่ง
ครับจุดหาครับ ถ่ายไหมใครถ่ายลบครับลบถ่าย
With the motherfucking.